เหรียญชิบะบินได้เห็นหน้าตาน้องน่ารักแบบนี้ เขามีความกาวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเปิดด้วยราคา 0.04 ณ ตอนราคาเปิดนะครับ ในช่วง 4 มิถุนาที่ผ่านมาครับ และตอนนี้เนี่ยราคาล่าสุดอยู่ที่ 0.05 ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการระดมทุนนะครับ สามารถซื้อหรือหยอดได้โดยการเลือก chain ต่างๆ ได้จากตรงนี้เลย แล้วก็ทำการเชื่อมกระเป๋านะครับ เราสามารถเชื่อมกระเป๋า MetaMask ได้นะ ซึ่งเหรียญเนี่ยก็จะทำการส่งไปที่ตัวกระเป๋าที่เราผูกเอาไว้นะครับ ซึ่งโปรเจกต์ Base Dawgz เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นหมาชิบะที่ใส่ตัวเหมือนกับว่าเป็นชุดสูทนะครับทำให้ล่อนได้ ซึ่งก็จะมีหน้ารุ่นพี่นะครับที่กาวเอาไว้เนี่ยมีความ moon ไปแล้วนะ ตัวเหรียญตัวนี้เนี่ยยังมีนวัตกรรมนะครับ ในการล่อนลงแบบนี้เลยเห็นไหม แล้วก็ตัวเหรียญตัวนี้เนี่ยยังมีความพิเศษนะครับในส่วนของ AirDrop นะครับที่เราสามารถได้รับโดยการที่เราเนี่ย แชร์ออกไปนะครับ ก็จะสามารถได้รับตัวเหรียญที่เป็น AirDrop กลับมาด้วย แต่ถ้าเกิดเราลงทุนนะครับ เราก็จะได้รับนะครับ ตัวเหรียญเช่นกันนะครับ เพียงแค่หยอด 100 หรือ 50 เหรียญหรือ 20 เหรียญ 30 เหรียญเนี่ยก็ได้เลยนะครับ หยอดเอาไว้นะ ซึ่งระบบนะครับเราสามารถดู white paper หรือว่า roadmap ตรงนี้ได้เลยนะ เขาจะมีการ list กระดานเนี่ย โดยที่ทีมเนี่ยวางแผนเอาไว้ก็คือสิ้นสุดการ presale นะครับ ก็คืออาจจะต้องรอประกาศนะ ตัวเหรียญตัวนี้เนี่ย มีการระดมไปแล้ว 2 ล้านเหรียญนะครับ ตอนนี้เนี่ยมี pool รวม 2 ล้าน แล้วก็อันนี้จะเป็นวิธีการเข้าร่วมนะครับ เพื่อสะสมคะแนนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันบอกว่าเร็วๆนี้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้นะครับ เราก็มาดูในส่วนนี้ ก็คือต้องรอให้โปรเจกต์เนี่ยมีการ list เหรียญเปิดก่อนอะไรแบบนี้ เราสามารถดูขั้นตอนวิธีการซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับผมเพียงแค่เชื่อม MetaMask เนี่ยก็สามารถซื้อได้แล้ว ซึ่งโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจนะครับ ตรงที่ว่ามันก็มีเรื่อง audit อะไรเงี้ยทุกอย่างครบเลยนะครับ แล้วก็มีความกาวมีความมีนในตัวเองค่อนข้างสูงเลยนะครับ ส่วน audit ก็คลิกดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะ อันนี้ในส่วนของ audit นะครับ แล้วก็ในส่วนของ White Paper ก็มีให้ดูนะครับ ก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ ว่าโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากาวเนี่ยจากเหรียญรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเปเป้นะครับ หรือว่าจะเป็นเหรียญด็อกเหรียญชิบะอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โห พวกรุ่นพี่เนี่ยก็มี Market Cap ที่ใหญ่มากๆเลย หลักแบบพันล้านหรือว่าเป็นร้อยล้านกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งแอดก็มองว่าโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ moon อย่างน้อยเนี่ยก็ 10 กว่าหรืออาจจะ100กว่านะครับ ซึ่งเราก็อาจจะได้กาวความ X ถึง 100x 50x อะไรแบบนี้นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะกดซื้อนะครับ ผ่านลิงก์ด้านล่างที่แอดเนี่ยทำการแปะเอาไว้ได้เลย สามารถหยอดได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมกระเป๋านะครับ เราสามารถทำการเชื่อมกระเป๋าตรงนี้ได้นะครับ เพื่อรับ นะ เดี๋ยวแอดจะแปะเอาไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์สนับสนุนแอดได้เลยนะครับ ในส่วนของ Telegram แล้วก็ในส่วนของ X นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับ เขามีการกาวหรืออัปเดตเสมอเลยนะ ซึ่งถ้าแอดมองนะครับ เปรียบเทียบก็เหมือนกับคล้ายๆโซโรนะครับ ที่เขามีการอัปเดตแบบนี้แหละ แล้วก็พอไปถึงจุดหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าอ่ะเหรียญ list นะครับ ก็มีความมูลได้ถึงระดับหลาย X อยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะ ถ้าเกิดใครสนใจตัวเหรียญมีมตัวนี้นะครับ ก็มาร่วมกันได้นะ โอเคครับ ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ